สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่อง สิบ อันดับบอสที่ผมจดจำได้มากที่สุดนะครับย้ำว่าเป็นของผมนะก็จะเป็นการรวมทุกจักรวาลเลยนะครับในซีรีส์ Rockman ไม่ว่าจะเป็น Rockman ธรรมดา Rockman X Rockman Zero หรือว่า Rockman ต่างๆซึ่งก็ ต้องบอกว่าอาจจะมีไม่ครบทุกภาคหรอกเพราะว่าหลักๆก็จะเป็น ภาคที่เป็นแนวแอคชั่นนะปกติที่เราเคยเคยเล่นกันทั่วไปนี่แหละ อาจจะก็มาดูนะครับว่าไอ้สิบอันดับบอสที่ผมจดจำได้แบบแม่นเนี่ยจำฝังใจเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างครับเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับสิบนะครับก็คือโทสแมนนะครับจาก Rockman ภาคสี่นะครับซึ่งเหตุผลที่ผมจดจำมันได้แม่นแม่นยำเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นบอสที่ห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ครับเพราะว่ามันง่ายมากๆในการฆ่ามัน แต่แค่เรายิงเนี่ยพอมันโดนเราโจมตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ทำอะไรครับนอกจากนอกจากกระโดดพอมันกระโดดเนี่ยเราก็ล่อตัวมันไปไปมาอย่างนี้ครับเดินล่อตัวมันไปมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่โจมตีเนี่ยหรือโจมตีมันไม่โดนเนี่ยสักพักเนี่ยมันจะเริ่มชูมือครับแล้วก็เรียกฝนกรดลงมาโจมตีเราซึ่งจะเป็นการโจมตีทั้งฉากนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบแล้วครับว่าถ้าเราโจมตีมันไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะไม่ทำอะไรครับจะไม่โจมตีนอกจากกระโดด และนั่นก็เป็นเหตุผลที่มันทำให้เป็นเจ้าบอสตัวเนี้ยเป็นบอสที่ฆ่าง่ายที่สุดในจักรวาล Rockman แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมจดจำมันได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เล่นเกม Rockman สี่จนทุกวันนี้ก็ยังจำได้นะครับกับบอสโทสแมนบอสที่ห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ Rockman อันดับที่เก้านะครับก็คือ Airman นะครับจาก Rockman ภาคสองนะครับซึ่งเจ้า Airman เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบอสที่ถูกขนานนามว่า ยากที่สุดในซีรีส์ Rockman ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ยากถึงขนาดที่เรียกได้ว่าหลายๆคนนะฮะก็ ท้อใจนะครับในการทำ no damage นะครับแต่ก็มีคนทำได้เยอะนะ no damage เนี่ย แต่เรื่องความยากของมันเนี่ย อาจจะ ไอเป็นที่สุดในซีรีส์เปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันก็ยากจนขนาดที่ว่ามีคนเนี่ยไปทำเพลงนะเป็นเพลงแบบแต่งเหมือนว่าบ่นระบายถึงความยากของมันเนี่ยเอามาแต่งเป็นเพลงซึ่งคิดว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีครับกับ ไอ้เจ้าเพลงเพลงเนี่ย ที่เขาแต่งมาเพื่อแซวไอ้เจ้า Airman เนี่ย แล้วก็เนี่ยที่มันทำให้จำได้เนี่ยไม่ใช่ที่ความยากนะครับเป็น เอ็ม วี เพลงนี้มากกว่าครับที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกจดจำเจ้า Airman เนี่ยว่ามันเป็นหนึ่งในบอสที่เออมันมีคนที่แบบว่า คิดคิดว่ามันแบบยังไงอะเป็นเรื่องสนุกสนุกคือมันยากจนต้องออกมาทำ เอ็ม วี ระบายอะ อ่าไม่ใช่ว่าตัวผมเนี่ยกับ Airman เนี่ยไม่ได้มีอะไรนะคือผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำ no damage เอาแค่จบเนี่ยก็พอได้อะไม่ได้รู้สึกอะไรมันเป็นพิเศษแต่พอมาเจอไอ้ เอ็ม วี ตัวเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย Airman มันไม่ธรรมดาว่ะมันเป็นหนึ่งในบอสที่ต้องจำอ่ะคิดดูขนาดคนทำ เอ็ม วี ให้มันอ่ะแม่งเจ๋งขนาดไหน นี่ก็เป็นอันดับเก้าของเราครับ อันดับที่แปดนะครับก็คือ Space Woman นะครับจาก Rockman ภาคเก้านะครับซึ่งเจ้า Space Woman เนี่ยก็สร้างความฮือฮานะครับ ในครั้งแรกที่ปรากฏตัวมากๆเพราะว่าเป็น Boss ตัวแรกนะครับที่เป็นเพศหญิงนะครับในเกมซีรีส์ Rockman นะครับ ก็จะถามว่าเป็นตัวแรกในจักรวาล Rockman เลยไหมก็คงไม่นะครับก็คงจะเป็นทางด้านของ ไอริสกับทางวิลิเวียธานะครับที่มีมาก่อนสำหรับไอริสเนี่ยก็จะเป็น Rockman เอ็กซ์ สี่ นะครับส่วนลิเวียธาเนี่ยก็จะเป็น Rockman Zero ภาคแรกนะครับที่ปรากฏตัวมา ส่วน Space Woman นี่ก็ถือว่า ให้เครดิตเขาเพราะว่าเป็น Boss ที่มาปรากฏตัวใน เจ้าแปด stage อะที่มีให้เลือกอะเป็นตัวแรกนะ ส่วนไอริสกับ ไอริสเนี่ยเขาจะอยู่ใน Sigma Stage ส่วนลิเวียธาเนี่ย ภาค Zero เนี่ย การเลือกด่านรูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะแตกต่างจากภาคอื่นๆเขาคือมันจะไม่มีการเลือกเป็น stage แปด stage นะฮะเพราะฉะนั้น Space Woman เนี่ยก็เลย นับได้ว่าเป็น Boss ตัวแรกนะครับที่มีให้เลือกในแปด stage อ่ะมันน่าจดจำตรงนี้เองครับ สำหรับอันดับเจ็ดนะครับก็คือ Yellow Devil นะครับก็ปรากฏตัวในหลายๆภาคครับเริ่มตั้งแต่ภาคหนึ่งนะฮะภาคสามแล้วก็ภาคสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ถูกจับไปย้อมสีนะครับเอาไปใส่ใน ซีรีส์ต่างๆของจักรวาล Rockman นะครับซึ่งเจ้า Yellow Devil เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน iconic นะครับ Boss สุดโหดของ Rockman เลยนะครับประจำซีรีส์ Rockman เลยคือว่าเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าไอเนี่ยเก่งแน่นอน และยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะยิ่งภาคหลังๆเนี่ยยิ่งภาคไปไกลเท่าไหร่เนี่ยความพิสดารความพิเรนของมันเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ รูปแบบการโจมตีมันก็จะเริ่มแบบพิลึกพิลั่นมีอะไรแปลกๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับเป็นหนึ่งใน Boss ที่ผมเชื่อว่าแฟน Rockman เนี่ยแฟนพันธุ์แท้เนี่ยต้องจดจำได้แน่นอนฮะเพราะว่าเป็น iconic ที่ เลื่องชื่อมากในซีรีส์ Rockman อ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่า อันดับหกนะครับฟอร์เต้ครับปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ Rockman เจ็ดนะครับซึ่งฟอร์เต้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญเลยนะครับในเนื้อเรื่องของ Rockman เจ็ดเนี่ย เพราะว่าเขาจะเป็นคล้ายๆกับศัตรูคู่ปรับของ Rockman นะครับที่จะโผล่ออกมาเรื่อยๆตลอดเกมครับซึ่งในเกมเนี่ยเราจะเจอกับเขาทั้งหมดสามครั้งนะครับซึ่งทุกๆครั้งที่สู้เขาเนี่ย เขาก็จะมีวิวัฒนาการขึ้นนะครับเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบมากเป็นพิเศษเพราะว่า ตัวอื่นเนี่ยมันจะมันไม่ได้เก่งแบบฟอร์เต้อะคือฟอร์เต้มันก็ไม่ได้เก่งมากนะแต่เราจะเห็นพัฒนาการของเขาครับอย่างเช่นครั้งที่สามเนี่ยฟอร์มสุดท้ายเขาเนี่ยก็คือว่าเขาก็จะรวมร่างกับหมาของเขาครับซึ่งก็เหมือนเราไงเรามีหมาของเราใช่ไหมเราก็รวมร่างกับรัฐเขาก็รวมร่างกับหมาเขาซึ่งก็ เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันมีพัฒนาการ ตามเราตลอดเวลาฮะ เรียกได้ว่าเขา create ในเรื่องและตัวละครมันเนี่ยค่อนข้างดีเลยแบบว่าประทับใจเลยตัวฟอร์เต้เนี่ยผมชอบมากเป็นพิเศษซึ่งฟอร์เต้เนี่ย นอกจากจะมีบทบาทสำคัญในภาคเจ็ดแล้วเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในภาคต่อๆไปนะครับรวมทั้งมีการ ทำ spin-off นะฮะเป็นภาค Rockman and Forte ออกมาพิเศษแยกต่างหากก็เป็นตัวละครที่ หนึ่งในตัวละครที่ผมรักที่สุดในซีรีส์ Rockman ก็ว่าได้ครับสำหรับฟอร์เต้ อันดับห้านะครับแมกมาดากูนจาก Rockman X ภาคสี่นะครับ ซึ่งเจ้าแมกมาดากูนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบอสที่หลายๆคนน่าจะจดจำได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในบอสที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่คนน่าจะจดจำได้มากที่สุดคือท่าโจมตีของมันเนี่ยนะครับมีทั้งท่าฮาโลเคนนะครับซึ่งก็มีทั้งฮาโลเคนบนฮาโลเคนล่างนะครับแล้วก็ Sho2Ken นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี dive kick อีกครับ ซึ่งพวกท่าโจมตีเหล่านี้ ถ้าใครเคยเล่นเกม fighting อย่าง Street Fighter เนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันใช่ชัดๆว่ามันท่ามันจาก Street Fighter และถ้าคุณสังเกตดูเนี่ยที่คอของแมกมาดากูเนี่ยมันจะมีอะไรเขียวๆคล้ายๆรูปประคำใช่ป่ะมันทำให้ผมนึกตัวละครที่ชื่อว่าอาคุมะหรือว่าโกคีนั่นเองครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีต้นแบบมาจากเจ้า โกคีนี่แหละฮะเจ้าแมกมาดากูเนี่ยแล้วก็เสริมท่าต่างๆเข้าไปให้มันมีแบบความดุดันความเท่เพิ่มขึ้นนะฮะ และเนื่องจากแมกมาดากูนเนี่ยเขาเป็นบอสที่เก่งเป็นระดับต้นๆของซีรีส์ใช่ไหมครับอาจจะเรียกว่าทางแคปคอมเนี่ยอาจจะ เกรงใจกระบวนท่าฮารุเคน Sho2Ken ครับเลยให้บอสตัวนี้เก่งเป็นพิเศษ เมื่อมันเก่งขนาดนี้เกมเขาก็อนุญาตนะฮะให้ด่านเนี่ยเราสามารถเอาหุ่นเนี่ยขี่หุ่นเข้ามาสู้กับแมกมาดากูนได้ซึ่ง ถ้าเราเอาหุ่นมาสู้กับเขาเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเยอะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เราก็น่าจะได้เลือดสัก สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกว่าหุ่นจะพังมันก็ทำให้เราสู้ได้ง่ายขึ้นครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบอสที่นอกจากจะเก่งแล้วเนี่ยก็ยังมีอะไรอะไรพิเศษให้เราได้จดจำอีกเยอะนะครับภายในด่านนี้ อันดับสี่นะครับวาว่าครับจาก Rockman X ภาคแรกนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นเบ้มือหนึ่งนะครับของซิกมานะฮะซึ่งวาว่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครสำคัญหนึ่งตัวนะครับในซีรีส์ X เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวเปิดเลยฮะเป็นบอสตัวเปิดเลยฮะที่ออกมาตบ X สมัยเป็นเด็กน้อยนะฮะจนซีโร่เนี่ยมีซีนมีซีนออกมาช่วยก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวซีโร่ไปในตัว และเจ้าวาว่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าความไร้กาจมาเนี่ยก็คือว่านอกจากจะเป็นการฉากเปิดตัวที่แบบว่า ให้ X X กับซีโร่เนี่ยดูมีความผูกพันแล้วใช่ไหม เขาก็ยังช่วยสร้างความผูกพันที่ตาตึงใจด้วยการนี้ฮะฉากนี้ครับก็คือตบซีโร่เสร็จก็มาตบ X แล้วสุดท้ายซีโร่เนี่ยก็มาช่วย X ด้วยการระเบิดตัวเองฮะให้หุ่นของวาว่าเนี่ยก็พังไปมันจะได้สูสีสมน้ำสมเนื้อหน่อย แล้วก็ต้องบอกว่าวาว่าเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ทำให้ในเรื่องของซีโร่เนี่ยมันเดินไม่ได้ในภาคต่อไปเพราะว่าจากจุดตรงเนี้ยมันก็จะมีเป็นอีเวนต์ในเรื่องต่อเนื่องไปที่ภาคสองครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในซีรีส์ Mega Man X หรือว่า Rockman X มาถึง top three ของเราแล้วนะครับซึ่งอันดับสามคือซีโร่นั่นเองครับซีโร่เนี่ยก็จริงๆก็ปรากฏตัวตั้งแต่ X ภาคแรกใช่ไหมครับแต่ว่า เราจะเจอเขาในฐานะบอสเนี่ยก็คือตอนภาคสองเป็นต้นไปครับ สำหรับการเจอซีโร่ในฐานะบอสเนี่ยก็คือว่าคุณต้องไม่ผ่านภารกิจนะฮะในการเก็บกู้ชิ้นส่วนของซีโร่นะครับซึ่งในเกมเนี่ยเขาก็จะมีชิ้นส่วนของซีโร่ที่มันพังไปตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยให้เราเก็บถ้าเราเก็บไม่ครบเนี่ย มันก็จะกลายว่าซิกมาเนี่ยก็เป็นเป็นฝ่ายที่เนี่ยเอาซีโร่มาใช้งานเนี่ยเป็น base ของซิกมาไป แต่ในกรณีที่เราเก็บชิ้นส่วนครบเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าซิกมาเนี่ยเขาก็จะส่ง fake ซีโร่นะฮะเป็นซีโร่ตัวปลอมออกมาขู่เรา แต่ก็ไม่ได้สู้ครับเพราะว่าซีโร่ตัวจริงเนี่ยเขาก็ออกมาจัดการเจ้า fake ซีโร่ แล้วก็ดำเนินในเรื่องต่อไปครับก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเก็บชิ้นส่วนครบหรือไม่ครบครับ ถ้าไม่ครบก็เจอซีโร่ไปถ้าครบก็ไม่เจอซีโร่ก็เลือกเอาฮะว่าจะเอายังไง และนี่ก็เป็นการเปิดตัวซีโร่ในฐานะบอสนะฮะของภาคสอง ซึ่งซีโร่เนี่ยความเป็นบอสของเขาเนี่ยก็ไม่ได้จบลงแค่ที่ภาคสองนะครับภาคหลังๆเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสได้สู้เขาอีกนะฮะอย่างเช่นในภาคห้าเนี่ย กับเจ้า Awaken Zero หรือว่าซีโร่ผู้ตื่นแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นซีโร่เวอร์ชันที่ติดซิกมาไวรัสนะครับแล้วก็ปลดปล่อยความโหดออกมาเต็มที่ ก็ตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเคลมว่าเนี่ยเป็นเป็นฟอร์มที่แท้จริงเป็นรูปแบบที่แท้จริงของซีโร่นะครับความโหดระดับนี้ฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โคตรเท่นะฮะในซีรีส์ Rockman X เนี่ยคือซีโร่เนี่ยขวัญใจของใครหลายๆคนแม่งขวัญใจยิ่งกว่าอีกบางคนนี่แม่งไม่เล่น X นะเพื่อนผมเนี่ยแม่งเล่นแต่ซีโร่อย่างเดียวเลยคือซีโร่เป็นพระเอกของมันนะฮะ X ไม่ใช่ ก็ว่ากันไปครับ อันดับสองคือ Copy X นะครับจาก Rockman Zero ภาคแรกครับซึ่งเจ้า Copy X เนี่ยก็เป็นตัวละครที่บอกว่าต้องบอกว่าโคตรเท่นะฮะดูฮะพอมันระเบิดพลังสวมเกราะเนี่ยยังกับเซนเซย่าเนี่ยเกราะสวยมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัวละครนี้เขาปูพื้นมาดีครับเพราะว่า Copy X เนี่ยถูกสร้างมาจาก ดี เอ็น เอ ของ X นะฮะแล้วก็ เขาเนี่ยอยู่ในฐานะผู้ปกครองนีออนคาเดียก็คือเป็นยูโทเปียของเราหุ่นยนต์น่ะก็คือในฐานะในเกมเนี่ยฐานะเขาสูงส่งมากครับมันทำให้พอเราเล่นเนี่ยเราอินนะว่าโอ้ยตัวละครเนี่ยมันต้องยิ่งใหญ่และเก่งกาจมากๆเลยฮะแต่เอาเข้าจริงนี่ก็มันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะเวลาสู้จริง แต่ก็ feel feel มันได้ไงแล้วก็ต้องบอกว่า เจ้า Copy X เนี่ยมันเป็นในฐานะบอสใหญ่ใน X เนี่ย ในภาพภาพ X ปกติเนี่ยเราจะสู้เขาบ่อยอะแต่ว่าก็จะเป็นตาม Sigma Stage บ้างอะไรบ้างใช่ไหมแต่ในฐานะบอสใหญ่เนี่ยเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่เราได้สู้ X ในฐานะบอสใหญ่มันก็ทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ย เฮ้ย X แม่งบอสใหญ่ว่ะมันก็ นะเราก็ให้เครดิตเขาแต่เรายังไม่สู้เพราะเรารู้แล้วเรารู้อยู่แล้วว่า X เนี่ยมันเป็นพระเอกแล้วเก่งกาจแค่ไหน ถึงเราจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัว Copy ก็เหอะ แต่ว่านะด้วยความที่แบบว่าเราผูกพันกับ X มาเนี่ยเราก็เข้าใจแหละว่าตัวละครมันเก่งเวลาเล่นเนี่ยเราก็อินเป็นพิเศษ อ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องบอกว่า Mega Man Zero เนี่ยหรือว่า Rockman Zero เนี่ยภาคนี้เขาออกแบบตัวละครได้ดีนะครับ ผมว่ามันออกแบบได้ดีกว่าพวกภาคปกติกับภาค X อีก แล้วดูเนี่ยฮะเขาออกแบบบอสมาแบบบอสใหญ่เนี่ยเท่มากๆยังกับทูตสวรรค์ แล้วก็เนี่ยเป็นอันดับสองนะครับที่ผมแบบแม่ประทับใจแล้วก็จดจำมาตลอดชีวิตเลยฮะแล้วก็จะจำตลอดไปครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ขอพิเศษนะฮะเพราะยกให้สองตัวละครเลยก็คือด็อกเตอร์ไวลี่นะครับจาก ภาคธรรมดานะครับภาคหลักแล้วก็ซิกมานะครับจากภาค X นะครับก็มาเริ่มกันที่ด็อกเตอร์ไวลี่ก่อนนะครับสำหรับด็อกเตอร์ไวลี่นี่ก็เป็น นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะสติไม่ค่อยจะสมประดีนะครับเพราะว่าแกมาออกมาป่วนโลกตลอดนะฮะไม่ว่าจะกี่ภาคกี่ภาคเนี่ยก็โดน Rockman จับเข้าคุกไปกี่ครั้งแหกคุกมากี่ครั้งก็ไม่เข็ดนะฮะเป็นพวกโรคจิตนะฮะเป็นพวกมาโซหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ ก็ทุกครั้งที่แกปรากฏตัวนี่ก็จะไปดัดแปลงหุ่นชาวบ้านเขาบ้างสร้างหุ่นแบบเร็วๆบ้างอะไร มาป่วนโลกฮะแล้วก็มี มอลลี่แมชชีนนะครับเป็นหุ่นยนต์คู่ใจของแกซึ่งก็จะเปลี่ยนไปทุกภาคนะครับศักยภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามแต่ภาคครับก็ เป็นต้นตอแห่งความชั่วร้ายและก็เรื่องป่วนๆทั้งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงครับสำหรับด็อกเตอร์ไวลี่ แล้วก็อันดับหนึ่งร่วมอีกคนนะครับก็คือซิกมาจาก ซีรีส์ Rockman X นั่นเองครับก็ซิกมานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เขาออกแบบมาได้ดูแข็งแกร่งและก็น่าเกรงขามสมกับเป็นบอสใหญ่นะแล้วก็ในทุกๆภาคเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ไปเรื่อยโดยเฉพาะอาวุธเนี่ยเขาจะใช้อาวุธแต่ละภาคเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำกันเลยแล้วก็ยิ่งภาคหลังๆเนี่ยท่าต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยๆโหดยิ่งขึ้นนะฮะ กว่าจะแกะกันได้กว่าจะหาวิธีเล่นแบบ no damage กันได้เนี่ยก็สมัยนั้นก็ลากเลือดเลยฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบอสประจำ ซีรีส์ X ฮะคือเจอหน้ากันจนแบบว่าไม่มีเบื่อหรอกเพราะว่ามันเก่งเท่แล้วก็เล่นสนุกฮะภาค X ไม่เหมือนไม่เหมือนด็อกเตอร์ไวเลอร์นี่ด็อกเตอร์ไวลี่นี่คือมัน มันไม่ได้เก่งอ่ะมันไม่ได้เก่งเท่าซิกมา ไอซิกมานี่คือกว่าจะแกะแกะมันได้นี่คือใช้เวลานานพอสมควรนะเป็นบอสที่ที่ยาก อ่าแล้วก็เนี่ยแหละฮะ สองตัวนี้คือด็อกเตอร์ไวลี่กับซิกมาเนี่ยก็เป็นต้องยกให้เป็นที่หนึ่งครับเพราะว่าเขาเป็นบอสใหญ่แล้วก็เป็น อย่างของภาคอย่างซีโร่หรือว่าภาคพวก อะไรภาค อี เอ็กซ์ อี อะไรพวกเนี้ยผมจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่า มันก็ไม่ไม่มันไม่ใช่ไม่น่าจดจำนะแต่บารมีมันไม่เท่ากับด็อกเตอร์ไวลี่แล้วก็ซิกมาไงคือไอ้สองตัวเนี้ยมัน เรียกได้ว่าน่าจะจำกันได้แม่นที่สุดในจักรวาล Rockman แล้วครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นสิบอันดับบอสในความทรงจำที่ตาตึงของผมนะครับก็ อาจจะมีตรงหรือก็ไม่ตรงกับเพื่อนๆบ้างซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ตรงนะเพราะว่าบอสในจักรวาล Rockman แต่ละรวมทุกภาคเนี่ยมันมีเยอะมากๆไอจะมาตรงกันแค่สิบตัวเนี่ย ผมว่าตรงกันแค่หนึ่งสองตัวนี้ก็โอเคแล้วฮะจะมาตรงกันสิบตัวนี้ยากครับเพราะว่าบอสนี่รวมกันนี่น่าจะ หลักร้อยขึ้นไปครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ ขยันทำคลิปเยอะๆนะฮะก็ช่วงนี้ก็เริ่มว่างเริ่มมีเวลากลับมาทำคลิปแล้วก็ เดี๋ยวว่าเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ